นอนไม่หลับไปหายานอนหลับ ถ้านอนหลับนี่โอ้ยสบายส่วนใหญ่นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมครับ แต่ว่าคริสเตียนในการตายเป็นเหมือนนอนหลับวันหนึ่งจะ ตื่นขึ้นมาฉะนั้นถ้าเปรียบในหนังสือ1เทสะโลนิกาบอกว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นเหมือนนอนหลับวันหนึ่งจะตื่นวันหนึ่ง นี่คือความเชื่อของคริสเตียนนะครับต้องขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราจึงมีหวังว่าคนคุณแม่สอนเนี่ยท่าน ไม่ได้รับนะไม่ได้ล่วงลับนะล่วงเหมือนกันแต่ไม่รับแต่หลับ วันหนึ่งคนที่เชื่อในพระเจ้าอย่างแม่สอนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในพระคัมภีร์จะบอกว่าพระองค์จะเสด็จมาพระเยซูจะเสด็จมาแล้วก็จะมารับเอาผู้เชื่อนะซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับแล้วก็ประการที่สองนะครับ ที่เราไม่กลัวความตายเพราะว่าการตายเนี่ยเป็นเหมือนการสิ้นสุดงานในโลกนี้ ในวิวรณ์ผมจะ ยกขึ้นมานะครับในวิวรณ์บทที่14ข้อ13นะครับ พระเจ้าได้บอกว่า มีคนที่ จากโลกนี้ไป นะครับและหลังจากนั้นพระองค์จะมารับเขาไปอยู่กับพระองค์นะ แล้วก็ การ อยู่ในโลกนี้ เป็นวาระสุดท้ายของเขานะเป็นการสิ้นสุดงานในโลกนี้เราเชื่อว่าแม่สอนเนี่ยท่านคงจะทำงานหนักลูกหลานก็คงจะรู้ดีนะว่าท่านทำงานหนักดูแลลูกหลานแล้วทำงานหนักมากแต่ว่าเป็นสิ้นสุดงานของท่านแล้วนะเมื่อสิ้นสุดท่านก็ ล่วงหลับ นะ ถ้า ท่านไม่ตายนะ คนไม่ตายเนี่ย ขนาดนอนยังฝันหางานอีกใช่ไหมยังฝันว่าโอ้ยมื้ออื่นเอ็ดจะได้กินอย่างน้อ ภาษาอีสานมื้ออื่นจะได้กินอย่างน้อมื้ออื่นเสียงานใส่น้อแต่บางคนตกงานเนาะแต่พี่น้องครับ คนที่จากโลกนี้ไปนะพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเหมือนการสิ้นสุดงานในโลกนี้นะครับฉะนั้นพี่น้องครับถ้าท่านเชื่อในพระเจ้า ขอให้ท่านได้รู้ว่าคนที่จากไปเนี่ยเป็นสิ้นสุดงานแต่ถ้าท่านยังไม่จากโลกนี้ไปหรือยังไม่ตายด้วยนะแสดงว่างานของท่านยังไม่เสร็จ อย่างอาจารย์วันจันทร์บอกว่ามีงานเยอะแต่ว่ายังตายไม่ได้เพราะว่างานยังไม่เสร็จนะ ยังมีงานอีกเยอะนะ คุณแม่เพชรนะขออภัยนะยกท่านก็หลัก8ใช่ไหมหลัก7 หลัก8แล้ว82แล้วนะ82แล้วนะแล้วก็ ที่ท่านยังอยู่เพราะว่างานยังไม่เสร็จนะแต่แม่สอนเนี่ยงานเสร็จแล้ว นะฉะนั้นพี่น้องครับคนที่จะรู้คนที่จะกำกับก็คือผู้สร้างคริสเตียนเราเชื่อกันพระเจ้าจะมีงานให้แต่ละคนฉะนั้นพี่น้องลองเช็คว่าท่านอยู่เพื่ออะไรเราคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้าจะให้งานทำไงเราจะมีสันติสุขในการทำงานนี้เป็นประการที่สองประการสุดท้ายอาจจะลงแล้วประการสุดท้ายนะครับการจาก ไปหรือการตายเนี่ยเป็นเหมือนการย้ายบ้านครั้งสุดท้าย หลายคนอาจจะไม่มีประสบการณ์ย้ายบ้านถ้าเราอยู่ตามหมู่บ้านมีบ้านมันจะเห็นคนที่เป็นข้าราชการคนที่ทำงานบริษัทหรือคนที่ถูกย้ายบ่อยๆจะรู้นะและแต่ละครั้งนี้ย้ายบ้านนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่การตายเป็นเหมือนการ ย้ายครั้งสุดท้ายนะแม่สอนไม่ต้องลำบากอีกแล้วไม่ต้อง ถ้าอยู่ในโลกนี้ต้องโอ้โหกว่าจะย้ายบ้านได้นะครับแต่ว่าการตายเป็นการย้ายครั้งสุดท้ายนะครับฉะนั้น ขอให้พี่น้องได้ลองพิจารณาดูนะครับว่า จริงๆพระคัมภีร์บอกว่าเราอยู่ในโลกนี้เราเป็นเหมือน นักพเนจร หรือนัก ทัศนาจร เราไปทัศนาจรเราไปพักบ้านไปพักโรงแรมบ้านนี้เป็นเหมือนโรงแรมอยู่ชั่วคราวแต่ว่าบ้านของเราจริงๆก็คือที่ สวรรค์นะ ถ้าบ้าน โรงแรมมันอาจจะไม่ค่อยดีนะนอนไม่นานนะ ขอให้พี่น้องอดทนหน่อย แต่ถ้าบ้านเนี่ยด้วยนี้หลายคนจึงอยากจะสร้างบ้านให้ดีที่สุดนะให้บ้านนี้มี สิ่งอำนวยความสะดวกมากที่สุดพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้เตรียมบ้านสำหรับเรานี้มีทุกอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่เจ็บไม่ป่วยโอ้คงจะดีมากแต่ว่าโลกนี้เป็นเหมือนโรงแรมเราอยู่ไม่นานพี่น้องครับฉะนั้นถึงเราจะไปเจอโรงแรมบางทีอาจจะแอร์เสีย บางทีก็บ่นหน่อยเนาะ จ่ายเงินแล้วแต่แอร์เสีย แต่ก็เป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์พี่น้องครับอยากจะบอกว่าการตายของคริสเตียนที่เราไม่กลัวเพราะเราเป็นการย้ายบ้านครั้งสุดท้าย บ้านในโลกนี้นะเป็นบ้านชั่วคราวแต่บ้านจริงๆของเราอยู่ที่สวรรค์นั่นเป็นหลักข้อเชื่อของเราที่เราเชื่อในพระเจ้าเราจึงมั่นคงเราจึงไม่กลัวไปบ้านของตัวเองจริงๆจะไปกลัวอะไรล่ะครับใช่ไหมครับขอให้คิดดีๆนะคนที่จากไปเชื่อพระเจ้าที่จากไปเนี่ยโอ้เราไปบ้านก็ให้งานโอ้เราไปบ้านเราเป็นสัตว์ว่า ไปบ้านก็ต้องให้ครับขันเราบอกไปโรงแรมโอ้มันจะมีเงินจ่ายบ่เนาะอาจจะได้ขึ้นน้ำจะน้อยเนาะถ้าไปโรงแรมไปพักโอ้มันจะดีบ่แต่ไปบ้าน ของตัวเองนะสิอุ่นใจ ฉะนั้นคริสเตียนนะผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะว่า เราเชื่อในพระเจ้านะครับการตายเป็นอะไรนะสามประการ การตายเป็นเหมือนอะไรนะอันที่หนึ่ง การตายเป็นเหมือน นอนหลับ เป็นแค่หลับ นะ อีกวันหนึ่งจะตื่นขึ้นมา การตายเป็นเหมือนการสิ้นสุดงานในโลกนี้ ถ้าเรายังไม่งานยังไม่เสร็จพระเจ้าก็ยังไม่ไปฉะนั้นอย่า พิธีกรบอกว่า ถึงท่านอยากจะตายก็ตายไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ให้ตายถ้าพระเจ้าไม่ อนุญาตเพราะว่างานยังไม่เสร็จ ต้องทำงานต่อซึ่งเราต้องหาว่าเรามีงานอะไรและการตายเป็นเหมือนการย้ายบ้านครั้งสุดท้ายก็คือเราไปอยู่บ้านจริงนะไม่ต้องไปเช่าแล้วไม่ต้องไปอยู่ในโลกนี้นะขอหนุนใจพี่น้องที่เชื่อในพระเจ้าและพี่น้องที่ยังไม่เชื่อก็ขอเรียนเชิญมาพิจารณาตามคริสตจักรต่างๆหรือว่ามาคุยกับผู้ที่เชื่อข้อมูลเหล่านี้อยู่มีพระวจนะของพระเจ้ายืนยันนะครับอยากจะบอกว่าเราไม่ได้เชื่อ เหมือนกับ หลับหูหลับตาเชื่อนะครับไม่ใช่นะเรามีหลักฐานเหมือนกับ ประเทศไทย เราเชื่อว่ามีพระมหากษัตริย์วันนี้เรามีพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ใช่ไหมครับเมื่อเราเชื่อว่ามีรัชกาลที่10เราก็เชื่อว่ามีรัชกาลที่1ด้วยและเราเชื่อได้ไงเพราะว่ามีเอกสารใช่ไหมครับยืนยัน ทำให้เราเชื่อได้มีหลักฐานพยานนะครับเหมือนกันพระคัมภีร์เนี่ยเราเชื่อได้เพราะว่ามีหลักฐานพยานซึ่ง ถ้าใครเปิดใจอยากจะรู้โอ้มีทางรู้และมีความมั่นใจได้งั้นจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนวันนี้นะผมเชื่อว่าแม่สอนยิ้มเปื่อยๆเพราะท่านเชื่อในพระเจ้าท่านหลับ วันหนึ่งท่านจะตื่นรอเรานะคริสเตียนทุกคนที่ตายวันหนึ่งทุกคนจะเป็นขึ้นมาพร้อมกันแล้วไปอยู่กับพระเจ้าและ แม่สอน ไม่ต้องทำงานเพราะว่าเป็นการ งานเสร็จแล้ว และแม่สอน ไม่ต้องย้ายบ้านอีกแล้วเพราะว่าได้ไปบ้านแล้วไปสวรรค์หรือว่าไปบ้านจริงแล้ว ซึ่งเราทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนต้องการและก็อยากจะหนุนใจอย่างนี้ให้พระเจ้าจะอวยพรให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันครับ